บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชน นับเป็นหนึ่งในธุรกิจด้านการเงิน โดยเป็นบริษัทในเครือซัมซุงซึ่งถือกำเนิดจากประเทศเกาหลี ที่มีรากฐานอันยาวนาน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นยุคที่ถือได้ว่าประเทศเกาหลีอยู่ในช่วงวิกฤตที่รุนแรงที่สุด มหาอาณาจักรของซัมซุงได้เริ่มต้นขึ้นจากธุรกิจค้าข้าวด้วยคำมั่นสัญญาที่จะดำเนินธุรกิจเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติ จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสาม ซัมซุงได้เข้าสู่ธุรกิจจัดจำหน่าย ธุรกิจการผลิต และธุรกิจการเงิน ด้วยการก่อตั้ง เข้าซื้อ และควบรวมกิจการบริษัทต่างๆ จนก้าวขึ้นสู่บริษัทชั้นแนวหน้าของประเทศ ปี สองพันห้าร้อยสี่ ได้มีบทบาทเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหก เข้าซื้อกิจการบริษัทดงบังไลฟ์เพื่อเริ่มดำเนินธุรกิจประกันชีวิต ปี สองพันห้าร้อยแปด ซัมซุงสามารถส่งออกสินค้าได้สูงเป็นประวัติการณ์ของประเทศ จนได้รับรางวัลจากประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยแปด ยังก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านการศึกษา วัฒนธรรม และด้านการแพทย์ นับเป็นการตอบแทนสังคมที่ยิ่งใหญ่ รวมถึงโครงการต่างๆอีกมากมาย จนถึงทุกวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เข้าสู่ธุรกิจสื่อสารมวลชน อุตสาหกรรมเคมี และอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สามารถครองส่วนแบ่งตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในประเทศสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซัมซุงได้รับรางวัลจากการทำยอดส่งออกมากถึง สามพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้เข้าสู่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง และก่อตั้งสถาบันเพื่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซัมซุงในยุคของประธานลีกึนฮี ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นองค์กรชั้นแนวหน้าของโลก จึงได้วางโครงสร้างทางธุรกิจอย่างมีแบบแผน และนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการครั้งยิ่งใหญ่ เริ่มจากการเปลี่ยนแนวความคิดของบุคลากร ปรับปรุงคุณภาพสินค้าและบริการ เปลี่ยนระบบบริหารจัดการและวัฒนธรรมองค์กร รวมถึงการสร้างสรรค์ความคิดและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันซัมซุงเติบโตและก้าวขึ้นสู่แบรนด์อันดับสองของโลกด้วยมูลค่า สองจุดห้า ล้านล้านบาท และสินทรัพย์รวมมากกว่า สิบห้าจุดห้า ล้านล้านบาท ประกอบกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของธุรกิจทั้ง สี่ กลุ่ม อันได้แก่ กลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มียอดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือมากที่สุดในโลก กลุ่มธุรกิจการจัดจำหน่ายและบริการ ซึ่งสร้างตึกเบิร์จคาลิฟาที่สูงที่สุดในโลก กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องจักรและเคมีภัณฑ์ที่มีอัตราการผลิตของอู่ต่อเรือเป็นอันดับหนึ่งของโลก และกลุ่มธุรกิจให้บริการด้านการเงินที่บริษัทซัมซุงไลฟ์มีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลี นอกจากนี้ซัมซุงยังเป็นผู้สนับสนุนหลักทีมฟุตบอลเชลซีและกีฬาโอลิมปิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน เราซัมซุงจะยังคงประวัติศาสตร์นี้ไว้ด้วยปรัชญายิ่งใหญ่ แข็งแกร่ง ยั่งยืนตลอดไป บริษัทซัมซุงประกันชีวิตเริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย จนถึงปัจจุบัน บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว จนก้าวขึ้นเป็นบริษัทประกันชีวิตที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลี และสามารถครองความเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอด ซึ่งจะเห็นได้จากผลงานและรางวัลต่างๆมากมายที่ได้รับจากสถาบันที่มีชื่อเสียงของโลก อันได้แก่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บริษัทได้ประกาศนโยบายการรับประกันความพึงพอใจของผู้เอาประกันเป็นครั้งแรกของโลก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับรางวัล เอ็น ซี เอส ไอ ให้เป็นบริษัทที่ได้รับการประเมินความพึงพอใจจากลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้จำหน่ายหุ้นสู่สาธารณะและเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนด้วยมูลค่าหุ้นสูงเป็นอันดับที่สี่ของตลาดหลักทรัพย์ประเทศเกาหลี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริษัทซัมซุงประกันชีวิตได้รับการจัดอันดับจากนิตยสารฟอร์จูนให้อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลกในกลุ่มธุรกิจประกันชีวิต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีจำนวนสมาชิก เอ็ม ดี อาร์ ที สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ซึ่งมากสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปัจจุบันมีมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง หก ล้านล้านบาท ด้วยความไว้วางใจจากลูกค้าทั่วโลกกว่า แปดจุดสอง ล้านราย เมื่อบริษัทประสบความสำเร็จเป็นผู้นำธุรกิจระดับประเทศแล้ว บริษัทไม่หยุดที่จะก้าวต่อไปสู่การเป็นผู้นำด้านการประกันชีวิตระดับโลก จึงได้ขยายธุรกิจไปยังตลาดต่างประเทศ เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้เปิดสาขาในต่างประเทศจำนวน แปด สาขา ได้แก่ ลอนดอน นิวยอร์ก โตเกียว ปักกิ่ง ฮ่องกง อินเดีย เวียดนาม และไทย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นในนาม บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชน ด้วยการร่วมทุนระหว่างกลุ่มธุรกิจชาวไทย อันได้แก่ กลุ่มสหพัฒน์และธนาคารธนชาต ผสานกับประสบการณ์ระดับสากลของบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศเกาหลี จนปัจจุบันเพิ่มทุนเป็น สองพัน ล้านบาท โดยมีมูลค่าทรัพย์สินรวมมากกว่า สามพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตเกิดจากความรักที่ต้องการมอบให้กับลูกค้า เราจึงดูแลบุคลากรด้วยความรักเพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุด และทำทุกอย่างเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าคนสำคัญของเรา มีความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยได้นำระบบบริหารงานที่เป็นมาตรฐานมาใช้อย่างเต็มรูปแบบ เน้นคุณภาพและการพัฒนาบุคลากร พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการบริการ ทำให้เราเข้าใจและสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี เรามีวิสัยทัศน์ที่จะก้าวขึ้นเป็นบริษัทประกันชีวิตชั้นนำอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทย ด้วยความเป็นมืออาชีพระดับสากล เพื่อยกชื่อเสียงในระดับแนวหน้า และทะยานสู่การเป็นผู้นำตลาดโลก ยิ่งไปกว่านั้น บริษัทยังมุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็ง ด้วยการปลูกฝังคุณค่าขององค์กร โดย หนึ่ง การให้ความสำคัญแก่บุคลากร สอง มุ่งเน้นความเป็นเลิศ สาม เปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สี่ มีความซื่อสัตย์จริงใจ ห้า ร่วมกันสร้างความเจริญให้แก่สังคม ในการก้าวไปสู่เป้าหมาย บริษัทได้เน้นความสำคัญของการทำงาน โดยนำระบบการบริหารงานที่ประสบความสำเร็จจากประเทศเกาหลี มาปรับใช้กับช่องทางการจัดจำหน่ายที่สำคัญ ดังนี้ ตัวแทนประกันชีวิต เอส เอฟ ซี Samsung Financial Consultant ระบบ Full Time การประกันกลุ่ม การตลาดพิเศษ และ Telemarketing ด้วยนโยบายหลักของบริษัทที่มุ่งเน้นสร้างช่องทางตัวแทน และสนับสนุนการทำงานของฝ่ายขายเป็นหลัก โดยประกอบด้วย สี่ กลยุทธ์หลักที่เกี่ยวข้องกับส่วนงานขาย ได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาตัวแทนมืออาชีพ ด้วยหลักสูตรที่เข้มข้นจาก Samsung Life ประเทศเกาหลี สอง การบริหารกิจกรรม โดยมุ่งเน้นการกระตุ้นทั้งในด้านผลผลิต และอัตราการทำงานของตัวแทน โดยเฉพาะ Active Agent และ New Recruit โดยมีผลประโยชน์เพิ่มเติมพิเศษ และเพิ่มผลประโยชน์สำหรับการทำงานของตัวแทนใหม่ พร้อมทั้งจัดตั้งสโมสรตัวแทนมืออาชีพ เพื่อให้สามารถบริหารตัวแทนได้อย่างมืออาชีพ สาม การสรรหาตัวแทนโดยการตั้งหน่วยงานพิเศษในการสรรหาตัวแทนโดยเฉพาะ รวมทั้งมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมส่งเสริม และสนับสนุนการสรรหาตัวแทนอย่างเข้มข้น ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมย่อยของฝ่ายขายทั่วประเทศ สี่ ขยายกลุ่มเป้าหมาย ผ่านการจัดจำหน่ายแบบ Booth Marketing และ Localize หรือ Worksite Marketing มากขึ้น บริษัทมีจุดเด่นซึ่งเป็นแรงดึงดูดน่าสนใจและความท้าทายของไทยซัมซุงประกันชีวิตที่มีต่อตัวแทนอย่างยิ่งคืออัตราเบี้ยประกันภัยของแบบประกันทุกแบบคำนวณจากอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดในอุตสาหกรรมทำให้ผู้เอาประกันภัยและฝ่ายขายได้รับผลตอบแทนสูงแน่นอนโครงสร้างผลประโยชน์ฝ่ายขายโดดเด่นเป็นจริงได้และไม่ซับซ้อนโดยใช้หลักของค่าบริหารผันแปรให้อัตราผลประโยชน์ที่สูงมากเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ประเภทเดียวกันในตลาด บริษัทมีงบประมาณและทีมงานสนับสนุนอย่างมืออาชีพในการสร้างทีมงานฝ่ายขายทั้งทางด้านกิจกรรมและวิชาการบริษัทนำเสนอและตอบสนองในเชิงรุกแทนการตั้งรับทำให้ฝ่ายขายได้รับความสะดวกและรวดเร็วในการสร้างความสำเร็จอย่างมืออาชีพ นโยบายของซัมซุงกำหนดให้ไทยซัมซุงเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จเพื่อขยายธุรกิจประกันชีวิตไปยังประเทศต่างๆ บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดและต่อเนื่องทั้งจำนวนตัวแทนและเบี้ยประกันภัยรับปีแรกจากช่องทางตัวแทนที่เพิ่มสูงถึง สามสิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังผลักดันยกระดับและสนับสนุนให้ตัวแทนติดคุณวุฒิมาตรฐานระดับโลกคือคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที เพื่อให้บริษัทมีจำนวนตัวแทนที่สามารถพิชิตคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้สร้างสรรค์กรมธรรม์เพื่อให้ลูกค้าได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดตามความต้องการที่แตกต่างกันในการวางแผนด้านประกันชีวิตของลูกค้าทั้งในด้านทุนการศึกษาของบุตรด้านการให้ความคุ้มครองรายได้ครอบครัวด้านการออมทรัพย์หรือด้านการวางแผนเพื่อเกษียณอายุ บริษัทมีความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศในการให้บริการลูกค้าเช่นเดียวกับการมีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตและเห็นความสำคัญของการให้ความช่วยเหลือแก่สังคมโดยจัดตั้งโครงการในสองแนวทางหลักได้แก่ด้านการศึกษาและด้านสิ่งแวดล้อม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันร่วมกับบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศเกาหลีจัดทำโครงการ Green Global Project We Love Thailand ในการปลูกป่าชายเลนถาวรเพื่อคืนความสมดุลแก่ระบบนิเวศป่าชายเลน ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมกับบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศเกาหลี บริจาคเงินกว่า หกจุดห้า ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ประสบมหาอุทกภัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ร่วมกับบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศเกาหลี ทุ่มงบประมาณกว่า ห้าสิบหกจุดสาม ล้านบาท ในการจัดทำโครงการไทยซัมซุงประกันชีวิตเพื่อน้องได้เรียน เพื่อเพิ่มโอกาสและลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา ให้เด็กและเยาวชนไทย สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และแหล่งการเรียนรู้จากทั่วทุกมุมโลก โดยมอบคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์โต๊ะ เก้าอี้ โปรเจคเตอร์ เครื่องพิมพ์ และอุปกรณ์การเรียนต่างๆ กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชุด ให้แก่สถานศึกษาที่ขาดแคลน รวมทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบ โรงเรียนทั่วประเทศ โครงการไทยซัมซุงประกันชีวิต We Love and Share กระเป๋านักเรียนเพื่อน้อง ส่งมอบกระเป๋านักเรียนให้แก่น้องๆนักเรียนที่มีความขาดแคลนในพื้นที่ชนบทและห่างไกล เพื่อให้น้องๆได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในช่วงของการเปิดภาคเรียนอีกด้วย จากการเติบโตและความสำเร็จอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมา เราบริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชน ตั้งปณิธานที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เพื่อเป็นบริษัทประกันชีวิตชั้นนำของประเทศไทย เราจะสร้างบุคลากรมืออาชีพ ด้านการประกันชีวิตที่พร้อมให้คำปรึกษาและมุ่งมั่นให้บริการแก่ลูกค้าคนสำคัญ เพื่อให้ท่านได้รับผลประโยชน์และความพึงพอใจสูงสุด ไทยซัมซุงประกันชีวิตอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ